กับสบายดีท่านผู้ชมเหมือนี้ก็อยู่นําตะลาวเคยผู้ไทยคือเก่าเนาะเหมือนี้ก็สิมาไ่มองพี่น้องเองไ่มองอย่างนี้ได้น้องนี่แหละเป็นรุ่นนํำกันพี่น้องมาสิได้หรือบ่ได้แาไปเบิ่งนําำกันพี่น้องเลย มีแต่ฟ้าปากพี่น้องเอ้ยนะจะมองไม่ได้แล้วแต่ฟ้าปากพี่น้องเขาบากี่น้องเต็มเลยเอาไปเฮ็ดเอ่อเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบกินพี่น้องมามาโคตปลาทำกันพี่น้องเอ้ยปลาถึงมองไม่นี้แล้วบางรายนี่ครับเฮ็ดก้อยปลากินพี่น้องมนีย สีหิอน่นก็ขันส้มจำเจวกินพี่น้องเลยนีแต่าป,ปากน้อยพี่น้องเอมนี้ก็ไล่ละไล่ลายอยู่พี่น้องใส่มองมีีแต่ปลาสดๆจากน้องพี่น้อยงาานขี้เลยเอะอะไรอาี กินข้าวเที่ยงนำกันเด้ยพี่นอ้องต้มปลาแล้วก็คันส้มปลาเนาะสำหรับคลิปนี้เอาสามีกันด้วพี่น้องคลิปหน้าจะพอกันใหม่ขอบใจในรายที่ติดตามแล,ลส้ม